สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง หมูน้อยบ้านแพง Channel มาพบมาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วค่ะมื้อนี้ อยู่บ้านมื้อนี้ก็มีคนมาขายบักม่วงให้แหมค่ะ ก็เลยว่าโอ้ยพอดีเลยอยากกินส้ม เป็นอยากนอนแหมค่ะ เป็นบ่ซื่น เป็นบ่ส่วงค่ะ นี่แหละค่ะบักม่วงค่ะ พอดีซื้อนำเพิ่นอยู่นี่ก็20 บาทได้หลายบ่ค่ะพี่น้อง เป็นบักม่วงสามฤดูเนาะค่ะ ก็สิปอกเลยเด้อค่ะพี่น้อง ล้างน้ำจักหน่อย ล้างยางออกค่ะ แต่ปอกก็สิน้ำลายไหลแหละพี่น้องเอ้ย น้ำลายก็ไหลแล้วเนี่ย โอ้ย กลิ่นออกว่าซั่นค่ะ ค่อยๆปอก ยั่วน้ำลายไปเรื่อยๆ ผู้ปอกก็สิไหล ล้างออกเนาะค่ะ ล้างยางออกเนี่ย เนี่ย ปอกจักสองหน่วย เอาหน่วยนี่ล่ะ อย่าหน่วยใหญ่หลายค่ะ เอาหน่วยน้อยๆแน่ หน่วยใหญ่แน่ สิฝานบางๆเอาเด้อค่ะ สีสันเป็นตากินบ่ค่ะ อันนี้ก็อยากเพิ่นอยากเฮิมจักหน่อยค่ะ เวลาขับรถเนาะค่ะ เวลาขับรถเนี่ยก็โอ้ อยากนอนกินบักม่วงนี่ก็ส่วงวะเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยปาดอีกจักหน่วยก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย หน่วยเดียวย่านบ่สะใจ โอ้ คือได้หลายแท้เนาะ บัดนี้เนาะ เต็มจานเลย ทั้งปอกทั้งน้ำไหลไหลพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเอาลงข้างล่างก่อนเด้อค่ะ กินให้เบิ่งมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ โอ้ลืมบอกน้ำจิ้มเนาะค่ะน้ำจิ้มกับสูตรเก่าค่ะมีข้าวคั่ว หมักพริกน้ำปลาจักหน่อยแล้วก็ปลาร้าขวดน้ำตาลแล้วก็หอมแดงค่ะ สูตรเก่าค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้อง แต่แซ่บบ่ค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะ จุ่มจุ่ม ทวงเลยพี่น้อง ตาแจ้งจ้างปัง เอาอีกเอาอีก แซ่บคักแซ่บแน่ คันบ่อยากส้มหลายก็เฮ็ดน้ำจิ้มหวานๆจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้อง ใส่หอมหลายๆค่ะ น้ำลายไหลน้ำบ่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหาหมู่หาพวกก็บ่เห็น จักไปทางใดหมด คันมีหมู่กินหลายๆคือสิแซ่บกว่านี้เนาะค่ะ อันนี้ก็เลยได้กินผู้เดียว แม่ใหญ่เลื่อนก็จักไปไล่เลื่อนบ้านแพง Channel ก็จักพาหลานไปเล่นทางใดบ่เนี่ย แม่ใหญ่อันเนี่ย บ่อยู่กินนำกันเลย ขนาดกินผู้เดียวยังแซ่บครับนี่ กินหลายๆคนเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย ใส่หอมหลายๆคำใหญ่ๆคำน้อยมันบ่แซ่บค่ะ แฮ่งกินแฮ่งแซ่บพี่น้อง ค่ะ กินกะอิ่มแล้วเนาะค่ะ บัดนี้กะอยากให้พี่น้องคอมเมนต์มา คลิปหน้าอยากให้กิน หมากอีหยังค่ะ ค่ะ คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยค่ะ อยากกินหมากหยังก็บอกมาค่ะ จะได้กินให้ พี่น้อง เบิ่ง กินนำกันค่ะ สุดท้ายนี้ ขอฝาก ติดตามรับชมช่องหมูน้อยบ้านแพง Channel แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ